สวัสดีครับ ขอนำเสนอครับ ว่านมหาจักรพรรดิครับ ให้ได้ชมว่าหัวว่านมหาจักรพรรดิเนี่ย แค่หัวเดียวแต่ออก หน่อเยอะมากแตก ว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับออกซ้ายออกขวาแล้วแต่สถานสภาพของดินนะครับอย่างนี้ดินร่วนก็จะไป ได้ดีครับ นี่สิ่งนี้ ดินตรงนี้ที่ปลูกนี่เป็นดินเหนียวครับ ก็ว่านจะเป็นกระจุกอยู่อย่างนี้นะครับไม่สามารถแตกไปง่ายแต่มาดูวันนี้ครับดินเหนียวปน ดินร่วนผสมดินทรายครับได้ปลูกว่านแล้วว่านก็สวยงามมากครับแตกกอแตกหน่อเยอะมากครับอย่างนี้ครับ ว่านต้นหนึ่ง นี่ครับนี่ต้นแม่นะครับต้นแม่จะเห็นได้ว่าต้นแม่นี่หัวใหญ่ ต้นแม่ครับต้นแม่นี่คือต้นแม่นะครับ แตกเยอะมาก นี่เราสามารถนำไปขยายได้แล้วครับตอนนี้ มาดูนี่ว่านมหา จักรพรรดิแล้วก็มารวมกับพระยาว่าน <coughs> ครับ